มาดูหมูของดิฉันนะคะ นี่หมูออกลูกค่ะ ก็ได้เวลาที่เขาจะให้นมลูกนะคะ นี่ก็จะส่งเสียงร้องเพื่อที่จะเรียกลูกค่ะ ก็มาดูการกกแบบธรรมชาติของดิฉันนั่นนี่กกกกกกลูกอ่อนค่ะนี่ ลูกสิบตัวค่ะ เพราะว่าเป็นแม่พันธุ์สาวเนาะก็ออกมาก็ทับตายไปสามตัวค่ะเหลืออยู่สิบตัวค่ะเนี่ยนี่ค่ะ การกกแบบธรรมชาตินะคะ นี่ที่ใช้ก้อนฟาง โดยที่ไม่ไม่ต้องใช้ไฟกกเลยนะคะนี่ค่ะ ได้เวลาที่ต้องปล่อยไอ้ปล่อยลูกเข้าไปกินนมค่ะ ได้เวลาปล่อยลูกไปกินนมแล้วนะคะนี่ก็จะค่อยๆปล่อยตัวทีละหนึ่งตัว เออ เข้าไปเลย ไปเลย เข้าไปเลย ตัวนี้ อันนี้เป็นแม่พันธุ์ที่ไม่ดุร้ายนะคะนี่ก็สามารถไอเลี้ยงลูกได้ตามปกติค่ะ บางทีแม่พันธุ์บางตัวนี่ก็ไอจะจะใจร้ายนะแต่แม่พันธุ์นี้ใจดีค่ะนี่มาดู อ่ะเอาลูกเข้าไปกินนม คิวต่อไปคือตัวนี้ อ่ะมาเลย นี่นั่นนั่นไปแล้วผิดล็อกแล้วนั่นไปไหนนั่นมานี่อ่ะจะพยายามไม่ให้เขาร้องนะคะนี่เพราะว่าถ้าร้องแม่เขาก็จะลุก ทีนี้ก็บางทีก็จะทับลูกเนาะเพราะดิฉันเองยังไม่ได้เอากรงมาใส่เขานะคะนี่นี่เข้าไปเลยอ่ะเข้าไปไปตัวต่อไปนี่คือตัวนี้อ่ะไปเลยหนูน้อยอ่ะไปเข้าไปเลยอืมเหลืออยู่สองตัวมานี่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 ไปกินนมแล้วได้เวลาปล่อยลูกกินนมมานี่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 อ่า กินนม เพิ่งคลอดนะคะนี่เขายังไม่รู้ไอ้ที่ ยังไม่รู้ไอ้ ยังไม่คุ้นกับแม่เลยนะคะนี่ก็ จะเป็นอะไรที่ดูแล เป็นพิเศษค่ะเพราะว่าไม่ไม่งั้นก็ ไอ้ เขาก็จะทับลูกค่ะก็มาให้เขากินนมดิฉันเองก็จะพอกินนมเสร็จจะเอามาไว้ตรงนี้แหละค่ะนี่ นี่คือ ไอ้ กรงกกอนุบาลนะคะนี่กก เราไม่ได้ใช้ไฟเนาะก็ใช้แบบธรรมชาติคือก้อนฟางค่ะก็สามารถกันหนาวได้ค่ะฤดูนี้ก็คือเป็นฤดูหนาวอยู่นะคะนี่ ไม่ค่อยคุ้นกับการกินนมนะคะนี่ เพราะว่าเป็นแม่พันธุ์สาว ก็เป็นลูก ครั้งแรกนะคะนี่ฉันจะเลี้ยง ไอ้คอกของฉันเองก็จะเป็นคอกแบบเป็นเป็นดินนะคะนี่ยังไม่ได้เทปูนเนาะ ติดภารกิจอยู่ก็ เป็นอะไรที่ เตรียมไม่ทันค่ะก็เลยออกแบบประมาณนี้เลยค่ะนี่ แรกๆก็ต้องดูแลจับเพื่อที่จะให้เขากินนมนะคะนี่ ยังไม่ได้ตัดเขี้ยวไอ้แรกเกิดเนี่ยต้องตัดเขี้ยวแล้วก็ตัดตัดหางค่ะก็ กินนมเสร็จก็จะ ตัดเขี้ยวตัดหางเขาแล้วนะคะนี่เพราะว่าถ้าเอาไว้นานก็จะ ตัดยากนะคะเพราะว่า จะทำให้เขาเจ็บ อันนี้ก็ได้คืนนึงแล้วค่ะก็หลังจากที่ ไอ้กินนมเสร็จดิฉันก็จะตัดเขี้ยวเขานะคะนี่ตัดเขี้ยวแล้วก็ คลิปหางเขานิดหน่อยค่ะเพื่อที่จะ ให้เขาหางเขา สั้นนะคะนี่ มาดูวิธีการกกลูกหมูนะคะนี่มาดูค่ะ ก็จะใช้ก้อนฟางนะคะนี่ เพราะว่า ไอ้คอกหมูของดิฉันเองก็อยู่ในทุ่งนานะคะเนี่ยอยู่ที่ ทุ่งนาเนาะก็ ใช้วิธีกกแบบง่ายๆค่ะก็แล้วแล้วก็อุ่นด้วย ลูกหมูหนึ่งวันนะคะนี่ หนึ่งคืนค่ะ ลูกหมูสิบตัวนะคะนี่เป็นแม่พันธุ์หมูสาวค่ะนี่ มาดู การกกลูกหมูนะคะนี่ ก็ จะใช้กองเอจะใช้ก้อนฟางนะคะนี่มา มาตั้งขึ้นมา เรียงนะคะนี่เรียงเพื่อที่จะกกลูกหมูค่ะก็เป็น อีกวิธีหนึ่งที่ ให้ความอบอุ่นแก่ลูกหมูได้ดีมากค่ะ ก็ เป็นภูมิปัญญาของบ้านเรานะคะนี่โดยที่ไม่ต้องใช้ไฟกกค่ะ ถ้าจะให้เขาอุ่นมากก็จะเพิ่มชั้นของ ไอ้ก้อนฟางขึ้นนะคะนี่จากหนึ่งหนึ่งชั้นก็จะเป็นสองชั้น ก็สามารถให้ความอบอุ่นหมูได้เป็นอย่างดีค่ะนี่ค่ะมาดูลูกหมูของดิฉันที่ ไอ้แม่พันธุ์เขากินหญ้าเนเปียนะคะนี่มาดูค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือ คลอดเมื่อคืนนะคะนี่เมื่อคืน นี้เป็นคืนที่สองค่ะก็ ฉันเองก็จะขังเขาไว้ ไอ้ปล่อยเขา ไอ้ไปกินนมเป็นเวลานะคะนี่ เพราะว่า ไอ้สองวันนี้ก็ต้องดูแลเขา ออกมาสิบตัวก็ยังเหลืออยู่สิบตัวนะคะนี่ ลูกหมูนี่ค่ะ ก็เป็น ไอ้ วิธีอีกวิธีหนึ่งที่ พอจะแนะนำกันบอกกันได้นะคะนี่ ไอ้ การกกลูกหมูที่ ไม่ต้องใช้หลอดไฟก็คือใช้กองฟางเรียงขึ้นแล้วเราก็จะเอาลูกหมูมาไว้ตรงนี้ค่ะ พอเขาหิวนมเราก็จะปล่อยเขา ไอ้ไปหาแม่เขานะคะนี่ก็เป็นการดูแล โดยที่ไม่ให้ลูกหมูของเรานี่โดนแม่เหยียบหรือว่าแม่ทับเลยนะคะนี่ก็จะปล่อยให้ให้เขากินนมเป็นเป็นเวลาค่ะ ดู เอดูแลประมาณ เอสองวันนะคะนี่วันสองวันวันที่สามเพื่อที่จะ เอปลอดภัยกับลูกหมูเรานะคะนี่เพราะว่า ถ้า ไม่ดูตอนแรกนี่บางทีแม่พันธุ์เขายังไม่คุ้นเคยกับลูกหมู แม่พันธุ์ของดิฉันก็เป็นแม่พันธุ์สาวนะคะนี่ต้องต้องดูแลกัน เป็นพิเศษหน่อยก็ ตอนหัวค่ำมาให้เขากินให้แม่พันธุ์เขากินอาหารนะคะนี่ หญ้านี่กินได้ตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็น ตอนออกลูกหรือว่าตอนท้องดิฉันจะให้เขากินหญ้าเนเปียตลอดเลยค่ะสำหรับแม่พันธุ์นะคะนี่มาดูลูกหมู ก็เป็นลูกหมูที่แข็งแรงค่ะ นี่ค่ะ ค่ะบ้านริมนาชาแนลค่ะฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยค่ะความรู้ดีๆ การเลี้ยงหมูให้กินหญ้าก็มาดูลูกหมูค่ะลูกหมูที่กินหญ้านะคะนี่ เดี๋ยวดิฉันจะลงให้ทุกท่านได้ดูไปเรื่อยๆนะคะว่าลูกหมูที่กินหญ้านี่ เอเขาจะแข็งแรงเขาจะมีการท้องเสียไหม ก็จะ ลงให้ทุกท่านได้ดูนะคะเพื่อ เป็นอีกทางหนึ่งที่ การเลี้ยงหมูก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งที่เรานำไปปฏิบัติจริงได้นะคะนี่สำหรับลูกหมูที่กินหญ้าค่ะ ก็พรุ่งนี้ก็จะให้ธาตุเหล็กเป็นปกติค่ะแต่ฉันจะให้แต่ธาตุเหล็กนะคะนี่ นี่ค่ะ ไอการทำคลอดลูกหมูนี่ วันแรกที่เขาออกดิฉันจะยังไม่ตัดไม่ตัดเขี้ยวไม่ตัดหางเขานะคะเพราะว่า ไอ จะช่วยการทำไอให้ให้เขาคลอด คือจะดิฉันจะ ใช้ผ้าเช็ดแล้วก็มา ไว้ใน ในกองตรงนี้แหละค่ะนี่แล้วก็จะให้เขากินนมอย่างเดียววันแรก ตื่นเช้ามาวันที่สองดิฉันจะ ตัดเขี้ยวแล้วก็ตัดหางเขาค่ะเพราะว่า ตอนคลอดใหม่ๆนี่ดิฉันเอาเขาให้กินนมก่อนเลยไม่ได้มา ไอ้รีบในเรื่องของการตัดเขี้ยวตัด หางเขาเลยนะคะเพราะจะให้เขากินวันแรกกินนมไปก่อนเพื่อที่จะให้คุ้นเคยกับแม่พันธุ์แม่เขาค่ะเพราะว่า บางแม่นี่ก็ต้องดูแลนะคะบางแม่เขาก็ จะกัดลูกเราก็จะพยายาม ใช้วิธีเพื่อที่จะให้แม่เขารักลูกเขาในในวันที่เขาคลอดวันแรกค่ะเพราะว่า จากประสบการณ์ที่เคยแม่พันธุ์บางแม่พันธุ์ก็จะมีการกัดลูกนะคะวิธีนี้ก็จะเป็น อีกวิธีหนึ่งที่ดีที่จะทำให้ลูกกับแม่นี่คุ้นเคยกัน แล้วก็มีความรักต่อกันค่ะ ลูกหมูกินนมค่ะวันนี้มาดูในตอนกลางคืนนะคะนี่ ค่ะ ลูกหมูหนึ่งวันนะคะนี่มาดู พ่อพันธุ์เป็น ดูดอกแดงนะคะแต่ลูกออกมาเนี่ยเป็น สีขาวหมดเลยค่ะสีขาว แม่สีขาวแต่พ่อดูดอกแดงค่ะมาดู แม่พันธุ์หมูสาวค่ะ